ครับขอสวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอาจารย์ก้าบ้านโคกกระพือนะครับ วันนี้มีต้นไม้อีกชนิดหนึ่งมาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ ชื่อว่าต้นมะเหลื่อมนะครับ ภาษาเขมรสุรินทร์บ้านเราเรียกว่าเดิมตลัดบัด อันนี้ เป็นยาแก้โรคระบาดนะครับ ซึ่งโบราณจากปู่ย่าตายายมานะครับ ใช้ยางมะเหลื่อมกับลำพุแดงนะครับ แช่น้ำกิน แก้โรคระบาดนะครับ อันนี้นะครับต้นมะเหลื่อม อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูยางกับใบนะครับ ยางมันนะครับนี่ใบ ครับ ต้นมะเหลื่อมก็จะหายางยากมากนะครับร้อยต้นก็จะมีอยู่ต้นเดียวที่จะมียางนะครับ ครับผมขอแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ ต้นมะเหลื่อมหรือดามตลัดมัด สรรพคุณแก้โรคระบาดนะครับ ใช้เอา ยางของต้นมะเหลื่อมนะครับ แช่น้ำดื่มกิน คู่กับ ต้นลำพุแดงนะครับสองอย่าง ครับผมขอแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จัก ขอสวัสดีครับ